เนี่ยมาละแต่เช้าเลย ผ้าคอตตอนล้วน ผ้าคอตตอนล้วนสวยงาม สวัสดีค่ะ พี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองค่ะ วันนี้เช้าเช้าวันเวอร์นะคะ กับบ็อกเซอร์ชายหนุ่มวิววิวนะคะ ขอดูนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มานะคะ ML โดยส่วนใหญ่เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ เนื้อผ้าก็จะเป็นคอตตอนล้วนเลย ไม่ปนผ้ายืดนะคะ ลองดูสิคะ เกรดนี้เกรด A นะคะ เป็นสินค้าจากโรงงานที่ได้รับการยอมรับ มากมายนะคะพี่อุ้มขอรีวิวสินค้าคืออารมณ์ว่าอยากเห็นนะคะว่าอ๋อโอเคนี่ที่ตามหากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กระสอบนี้รอบนี้ได้มา2กระสอบส่งให้ลูกค้าประจำท่านหนึ่งแล้วนะคะ เหลืออีก1กระสอบขอเห็นด้วยตาหน่อยเถอะว่ามันเป็นยังไงนะคะ พี่อุ้มจะแกะเขาเรียกอะไรวะพี่อุ้มจะตัดโครงก้อนนะคะ เดี๋ยวให้ชายหนุ่มของเราตัดครึ่งตัด25กิโลโครงก้อนให้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลองรีวิวให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มีลายลิขสิทธิ์นะคะ มีลายวินเทจนะคะ สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านไหนอยากเพิ่มสายผลิตภัณฑ์นะคะ Uniqlo มานะคะ แบรนด์มานะคะ เยอะแยะมากมาย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยเปิดสมัยนานมาละนะคะ แล้วก็ได้ลูกค้าประจำมาท่านหนึ่ง แล้วก็ติดต่อกันมายาวนานนะคะ ก็ส่งให้ประจำ รอบนี้มา2ลูกก็เลยขอดูซะหน่อยซิ เพราะว่า อะไรนะ เดี๋ยวเผื่อบางทีก็จะมีลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้ขอให้หนุ่มๆตัดกระสอบให้หน่อยค่ะ นะคะ ตัด 25 กิโลคงก้อนนะคะ น้องๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ ตัด 25 กิโลคงก้อนรับประกันได้นะคะ ครึ่ง 25 กิโลได้ประมาณ 250 ตัวนะคะ 5,000 บาทนะคะ ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ ยกทั้งก้อน 19,000 บาทนะคะ เป็นผ้าคอตตอนล้วนๆนะคะ อย่างสวยเลยนะคะ ตัดโครงก้อนแบบนี้นะคะ ได้ประมาณ 250 ตัวนะคะ ประมาณนะ 250 ตัว ก็กดไปก็ตกตัวละประมาณ 20 บาท ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเอาไปขายกัน 79 59 นะคะ บางตัวก็ได้ถึง 129 แล้วแต่เขาจะทำราคาเนาะ ต้นทุน 20 บาทนะคะ บางตัวก็ 39 บาท 40 บาท อะไรอย่างเงี้ย 3 ตัว 100 แล้วแต่เกรดของสินค้าด้านในนะคะ อันนี้สบายใจได้เลยว่าเราตัดโครงก้อนให้แน่นอนนะคะ
30 กิโลเก
โอ้ยเกินค่ะ เกิน 3 กิโล ไม่เป็นไร ตัดซีกนู้นก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวเอาซีกนี้ 3 กิโลมาใส่นะคะ ตัดให้มันคงก้อน
แล้วทำให้ แบบไหนอ่ะ
นะคะ ป้ายห้อยก็ยังมีนะ มีป้ายห้อยอยู่นะคะ พี่อุ้มมีของเล่นใหม่ ซูมเข้าซูมออกได้ด้วย วิ่ง <laughs> จ๊าบ เพิ่งรู้ <laughs> จ๊าบว่ะ
ของเล่นใหม่อะ
มันซูมเข้าซูมออกได้ด้วยอ่ะ เพิ่งรู้
ไม่รู้
พี่แสงนี่กดกดกดเป็นหน้าตัวเอง
กดเจอหน้าตัวเองตกใจซะนั่น นะคะ เบ็ดเสร็จนะคะ 25 กิโลนะคะ นี่ตัดโครงก้อนแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามัน
นะคะ ผ้าจะไม่ถูกคลี่นี่ ยี่ห้อโปโลก็มาโชว์สุดฤทธิ์นะคะ ลายลิขสิทธิ์ ลายทาง ลายนู่น ลายนี่มานะคะ โอ้โห นี่ พี่แสงหยิบตรงนี้มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซูมเยอะไปหน่อย วันนี้มีรีวิวเยอะนะคะ วันนี้พี่อุ้มขยัน <laughs> ของมาหลายหลายอย่างเหลือเกินนะคะ หลายวันแล้วด้วย แต่ว่ายังไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้รีวิวเลยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ คือใช้ชีวิตชิลไปหน่อย นะคะ มาซีกนี้นะคะ
เจ็บอีกแล้วอ่ะ พอติดพอตีกันเนี่ย
บ็อกเซอร์นะคะบ็อกเซอร์ใส่ละเซอร์เซอร์นะคะ <laughs> มันจะมีใครซื้อใช่ไหมวะ <laughs> บ็อกเซอร์ค่ะใส่ละหล่อนะคะใส่ละหล่อ ใส่สบายๆนะคะใส่อยู่บ้านสบายๆเดินไปเดินมาก็ได้นะคะ เดินไปเดินมาก็ได้ ใส่นั่งใส่นอนยืนเดินนะคะ ซีกสองจะฟูหน่อยนะคะ ซีกสองจะฟูนะคะไร้ฝีมือจริงๆเลยนะคะ เยอะเกินเยอะเกินลงหน่อย อีกอีก อีก อาเกร มานะคะต่อที่เหลือค่ะ นะคะ ซีกหนึ่งซีกสองนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มให้เลือกซีกเดี๋ยวพี่อุ้มให้เลือกซีกนะคะแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนถุงวันนั้นอุตส่าห์ตัดผ้าเด็กอ้าวตาย ดันลืมเขียนถุงอีก แหม นะคะอุตส่าห์ทำ number สุดฤทธิ์
เอ้ยมองหน้าเอ้ย ไม่เอ้ยเขียนเบื้องกับไม่เขียนไอ้เงี้ย
มาโทษกันนะมาโทษกันนะ นะคะ
เนี่ยหนึ่งเขาเนี่ย เขารู้ทำได้แล้วเนี่ย
มันต้องเอามุมพี่วินเอามุมล็อกสุดฤทธิ์นะคะ เอามุมล็อกสุดฤทธิ์เลย พี่วิน
โอ้ย เออเนี่ย
นะคะ ผ้าเท่าที่เห็นเนี่ยคือไม่มีผ้ายืดเลยนะคะเกรด A นะคะตัวนี้เพราะว่าเขามี2เกรดคือเกรด A กับ B นะคะแล้วก็ไม่มีกางเกงในผู้ชายปนนะคะบางโรงงานเนี่ยจะมีกางเกงในผู้ชายปนเท่าที่ประสบการณ์พี่อุ้มมีนะคะก็ มันก็จะทำให้น้องๆมีความปลอดภัยน้อยลง <laughs> จะใช้คำว่าไงวะ นะคะ กระสอบนี้บ็อกเซอร์ค่ะบ็อกเซอร์เกรด A นะคะ ยืดตายางเสียมีไหมมีแหละ <laughs> A ยังไงมันก็คงมีนะคะ พูดกันไว้ก่อนไม่มีก็ดีไม่ดีไม่มีก็โชคดีนะคะแต่ถ้ามีก็จะได้แบบว่าไม่ต้องมีดราม่าเนาะ คือของเราก็ตัดโครงก้อนอย่างที่เห็นเลยชัดเจนนะคะ อุ้ยของเล่นใหม่พี่อุ้มนี่มันสุดจับ นะคะ
อีกก็เดินดิ้นนะ
อันนี้เหลืออีกนิดนึงนะคะ ไปดูพี่แสงพี่วิน
เท่าไหร่ นั่นแหละ นี่ใช้สองกิโล
23 กิโลครึ่ง เดี๋ยวมาดูซีกนี้นะคะ อาจจะได้ให้ balance กัน
ไป
เพราะว่าอันนี้เราคงไม่รับผิดชอบด้านไม่รับผิดชอบตรงส่วนที่ขาดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขายตัวนี้ขี้เกียจ พอดีเลยนี่ เป๊ะเป๊ะโอ้ยเกินซะด้วยซ้ำนะคะ 25 เอาออกไปซีกนู้นเลย เมื่อกี้มัน 23 ครึ่ง ขาดไป 1 กิโลครึ่ง เอาเฉลี่ยกันให้หมดทุกคนเลย นะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณ 25 ครึ่ง ก็เฉลี่ยกันไปนะคะ ได้คนละ 25 ครึ่งนะคะ นี่พี่แสงก็หยิบมา
ไป ออกอีก
อันนี้ 25 ครึ่งเอาออกอีกลูก
พอละ
พอละนะคะ เอาซีกนี้ยกแล้วก็กระจายให้มันได้อีก2ซีกตรงส่วนนั้นนะคะ อาจจะแบบหมิ่นกันสักขีด2ขีดอะไร ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ายังไงก็ได้25อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็25พอดีพอดีเขาแพ็คมาเกิน100นะคะ ก็โชคดีเราไปนะคะ เราก็เอาให้หมด
เรียนไปก่อนเลย
เอามัดให้มันแน่นอีกสักรอบนึงไหมคะ
ไม่มาจะรู้ไง
มัดให้แน่นอีกสักรอบนึง
มาละลง
เอาลงก่อน มัดให้แน่นอีกสักรอบนึงนะคะ ชั่งกิโลเสร็จแล้วก็กระจายไปถุงนู้น เพราะว่าตรงนู้นนี่มันจะได้25เป๊ะๆนะคะ ก็กระจายไปได้เพิ่มอีก 2-3 ตัวก็อย่างน้อยก็เป็นส่วนเฉลี่ยของตัวขาดเสียเนาะ ช่วยๆกัน ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ แบ่ง 25 กิโลนะคะ 5,000 บาทนะคะ ไซส์ส่วนใหญ่ก็เป็น M M L แหละนะคะ งานญี่ปุ่นนะคะ งานดี 25 ครึ่งค่ะ กระจายไปทางนู้นด้วย ยังอีก เอาไปให้อีกสักตัว2ตัว โอเค เรียบร้อยค่ะ ทั้ง3 ทั้ง4 ทั้ง4เซตนะคะ วางเลยลูก วางเลย นี่ กระสอบที่1นะคะ กระสอบที่1 นี่ เห็นไหมคะ เป็นกระสอบผ้าฝ้ายล้วนๆเลยนะคะ ผ้าฝ้ายคอตตอนล้วนๆเลย คุณภาพขนาดไหนไม่ทราบ <laughs> นะคะ ก็คือมีแหละนะคะ เห็นสีเห็นอะไร ดูงานผ้าแล้วไม่ ผ้าไม่ค่อยโทรมนะคะ ผ้าจะค่อนข้างใหม่นะคะ เขียนเลย 1 2 3 4 อันนี้1 พี่วิน1สิ 1นะคะ 1
อืม
1นะคะ 1จะเป็นลาย อะไรนะ เขาเรียกอะ จะเป็นลายสติชนะคะ 1
ได้การ์ตูน
นะคะ 2 2จะอันนี้นะคะ 2จะฟูนิดนึงนะคะ 3 แบนแอบเงียบนะคะ เป็นลายอย่างนี้ 3 นะคะ C ค่ะ C จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะทักพี่อุ้มมาได้เลยกระสอบหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ250ตัวนะคะหรือมากกว่าซะด้วยซ้ำนะคะเพราะเห็นลูกค้าบอกว่าประมาณ 1,200 ตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่อุ้มก็พูดเผื่อไว้นะคะจะประมาณ 250-300 ตัวนะคะและถ้าท่านไหนสนใจก็กดเครื่องคิดเลขดูเลยตกประมาณ10กว่าบาทนะคะเอาไปใส่กระบะขายก็ได้นะคะ79 59 39ได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ